ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับนะฮะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับก็ สำหรับนักลงทุนที่ลงทุนโดยทั่วไปนะทั้งหุ้นไทยหุ้นนอกนะครับก็เป็นปัจจัยที่กระทบทุกคนกันหมดนะครับนะ ก็เรื่องของ NVIDIA นะครับนะเรื่องความกังวลกำไรขั้นต้นที่อาจจะน้อยกว่าคาดนะไอ้น้อยกว่าคาดนี่ผมอ่านบริบทของข่าวแล้วก็ขำดีนะนะครับคือแบบ มันต่ำกว่าเดิมประมาณเปอร์เซ็นต์เดียวอะนะครับผมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือ ไอ้ข่าวสารที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ NVIDIA คือกำไรกำไรไตรมาสสี่ที่ผ่านมาเนี่ยคือโตมากกว่าที่คาดนะครับแต่พวกนักการเงินไปกังวล ไปกังวล gross profit margin ในไตรมาสที่หนึ่งนะครับเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับเนี่ยนักการเงินก็จะเป็นปัญหาแบบนี้แหละอันนี้ผมพูดด้วยความรู้สึกเลยนะครับเพราะว่ามันมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งในตลาดหุ้นไทยครับที่ ที่มันมีปัญหาเพราะแบบเนี้ยนะครับก็คือหุ้นบำรุงราษฎร์นะครับย้อนกลับไปประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับมันก็จะมีข่าวที่หุ้นบำรุงราษฎร์ปรับตัวลงมาแบบว่ากังวลลูกค้าคูเวตจะมาน้อยกว่าที่คาดเพราะว่าคูเวตมีปัญหาการเมืองภายในอะไรเงี้ยครับ คือ แล้ว แล้วหุ้นก็ลงไปเนาะบำรุงราษฎร์หลุดจากสองร้อยไปเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะ แล้วก็เนี่ยตอนที่ตลาดลงมาหลุดจากพันสี่ร้อย อ่า พัน พันสามร้อยลงมาเนี่ยนะครับ บำรุงราษฎร์ก็ไม่ลงนะแล้วก็ประกาศงบล่าสุดก็คือกำไรไตรมาสสี่ดีกว่าที่คาดซะอย่างนั้นนะครับก็มาไล่หุ้นกลับขึ้นมานะครับ ดังนั้นผมอันนี้ผมคิดของผมเองนะคือคือไม่ใช่ว่าพอเวลาผ่านไปอีกสามเดือนแล้วงบ NVIDIA ประกาศออกมาดีกว่าคาดนะฮะตายตายแบบนี้นะครับนะพวกนักการเงินก็นี่แหละครับคือคือคือราคาหุ้นหรือว่าราคาทรัพย์สินเนี่ยมันวิ่งขึ้นลงกันอยู่บนความเห็นนะฮะนะครับมันอยู่บนความเห็นนะ ต่ำกว่าคาดบ้างสูงกว่าคาดบ้างนะครับหลายๆบริษัทกำไรก็เติบโตแต่จะเติบแต่เติบโตต่ำกว่าคาดก็ไม่ได้นะครับคือราวกับว่าพวกนักการเงินเนี่ย เป็นศูนย์กลางจักรวาลน่ะ <laughs> นะครับคือคือคาดแล้วต้องเป็นไปตามที่คาดนะครับนะไม่ได้เป็นตามที่คาดเนี่ยแปลว่ามันไม่ดีนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกการเงินนั่นแหละครับมันคือปัญหาครับนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ทำได้แค่ทำความเข้าใจกับมันนะครับว่าเนี่ยคือโลกการเงินมันเป็นอย่างนี้แหละครับอยู่กับเรื่องของความเห็นนะครับดีกว่าคาดแย่กว่าคาดนะครับนะ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะมันเป็นมาตั้งนานแล้วของมันนะครับตั้งแต่ผมจำความได้แล้วนะครับ ก็อย่าง เอ็น เอ วี ลูกค้าผมที่มี ดี อาร์ ต่างประเทศก็ลบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลบพอๆกับตลาดโลกนั่นแหละนะครับเพราะว่าอยู่ในตราสารที่เกาะตลาดโลกนะครับก็ลบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทีเนี้ยสิ่งที่ผมทำได้นะครับและผมก็ทำไปแล้วในในครึ่งวันเช้าก็คือการการที่ผมใช้หลักสามข้อนะในการทำงานคือหนึ่งก็คือแจ้งเพื่อทราบนะครับสองคือชี้ให้เห็นนะครับนะสามคือทำให้ดูเนี่ยก็คือลงมือทำไปแล้วนะครับนะ แจ้งเพื่อทราบก็คือแจ้งตลาดที่เห็นนะฮะแจ้งเพื่อทราบให้ลูกค้าทราบนะครับสองชี้ให้เห็นนะครับในจังหวะหลายๆจังหวะที่ตลาดโลกลงมานะครับแล้วตราสารที่อิงกับตลาดโลกอย่าง World ศูนย์สาม หรือ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยในความคิดของผมนะผมคิดว่าเป็นโอกาสสำหรับลูกค้าที่มีเงินสดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะแล้วก็ไม่ได้ซื้อหุ้นไทยนะครับถ้าเกิดลูกค้าผมที่เขาสนใจเนี่ย แล้วก่อกับตลาดโลกเนี่ย คุณควรจะมี ดี อาร์ สองตัวเนี้ยคือ World ศูนย์สาม กับ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง นะครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ World ศูนย์สาม เนี่ยเป็น อี ที เอฟ อ่าเป็น ดี อาร์ ที่ไปอ้างอิงกับ อี ที เอฟ ที่ ลงทุนในหุ้น top สิบ top สิบ ของโลกนะครับนะก็คือ Magnificent Seven แล้วก็อ่า Novo Nordisk นะครับ Eli Lilly นะครับหรือแม้แต่หุ้นจีนอ่า บี วาย ดี อะไรเงี้ยนะฮะคือเขาก็จะลงทุนใน top สิบ ของโลกนะครับนี่คือ ดี อาร์ World ศูนย์สาม นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ก็คือ เป็น ดี อาร์ ที่ไปอิงกับ อี ที เอฟ ที่ลงทุนใน NASDAQ ร้อย นะครับดังนั้นเนี่ย คุณเลือกอันใดอันหนึ่งเนี่ยสักอันหนึ่งนะครับนะนะครับนี่คือเลือกเกาะตลาดโลกส่วนในรายละเอียดเนี่ยนะครับ หุ้นต่างประเทศตัวไหนลงมา oversold อะไรก็ค่อยไปว่ากันนะครับนะค่อยไปว่ากันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมได้แจ้งเพื่อทราบแล้วก็ชี้ให้เห็นนะครับนะชี้ให้เห็นนะครับก็คือการที่นำเสนอรูปภาพนะครับในอย่างที่ผมได้แปะไปแล้วนะครับใน TikTok นะครับก็คือว่า นั่นแหละคือรูปทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ Year to date นะครับว่าเป็นยังไงนะครับส่วน indicator มันชัดเจนอยู่แล้วครับนะอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วว่าคือตัวหุ้นไทยเองเนี่ยนะครับนะคือที่ underperform ตลาดโลกอยู่แล้วแล้วก็ลงมาพร้อมอาเซียนอย่างเงี้ยนะครับคือมัน oversold อย่างมากนะครับอย่างถ้าเกิดคุณไปดู indicator อย่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับ indicator แบบ แบบทุกคนก็พอรู้จักสำหรับคนที่ คนที่ศึกษาเรื่องหุ้นนะนะนะครับ ทางเทคนิคเนี่ย indicator ในหุ้นไทยเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยดังนั้นคุณไปย้อนดูในอดีตได้เลยว่า อาร์ เอส ไอ ที่มันต่ำกว่า ยี่สิบห้า เนี่ยมันเป็นจุดต่ำสุดของรอบหรือเปล่านะครับคุณสามารถจะไปดูได้เลยนะครับคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้คุณไปดูนะครับนะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าการลุ้นการฟื้นตัวเนี่ย มันน่าเสียดายนะครับที่ตลาดโลกเนี่ยลงมาด้วย คือเรื่องเรื่องกำแพงภาษีเนี่ยเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าที่ผมไล่ดูไทม์ไลน์ใน สี่ห้า วันทำการที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มต้นลงมาด้วยเทสลาก่อน นะครับแล้วก็ลงมาด้วยอะไรนะ Palantir นะครับนะ Palantir หมายถึงลงแต่ละวันนี่คือตอนนี้ก็ลงอยู่นะหมายถึงว่าลงมาต่อเนื่องแหละนะครับเทสลายอดขายมกราคือ ผิดไปจากที่คาดนะครับ Palantir นะครับหุ้นไล่ราคามาเยอะแล้วก็ลงมานะครับแล้วก็ตัวต่อมาคือ MicroStrategy นะครับที่เขา ซื้อ Bitcoin นะฮะซื้อ Bitcoin ลงทุนบริษัทเขาอะนะเนี่ยก็ลงมาถูกไหมครับนะแล้วก็ล่าสุดคืองบ NVIDIA ดังนั้นเนี่ย NASDAQ ร้อย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย อย่าง NASDAQ ร้อยเนี่ย MicroStrategy ก็ลงมาอยู่ใน NASDAQ ร้อย เพิ่งจะบรรจุเข้า NASDAQ ร้อย ไม่นานนะครับ เนี่ยก็คือ Tesla Palantir อะไรนะ MicroStrategy นะครับ แล้วก็ Nvidia เนี่ยสี่ตัวเนี้ยกดดัน NASDAQ ปุ๊บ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 นะครับ จนล่าสุดก็คือ Nvidia เมื่อวานนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่ผม โพสต์กราฟไว้ใน TikTok นะครับว่าว่าการ cover กลับขึ้นมาเนี่ยนะครับ การฟื้นตัวเนี่ย ถ้าดูในอดีตเนี่ยนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย เวลามีแท่งแดงยาวๆเนี่ยนะครับ สัปดาห์ถัดมาคือต้อง cover จากจันทร์ถึงศุกร์เลยนะ คือต้องขึ้น cover ไปหมดเลยนะครับ ถึงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยก็คาดหวังครับ ผมคาดหวังนะครับนะเพราะคาดหวังนะครับว่าว่าจะฟื้นตัวขึ้นไปได้นะครับนะ แล้วก็ หวังอีกนิดนึงแล้วกัน เอาหุ้นไทยขึ้นไปด้วยนะครับ <laughs> เอาหุ้นไทยขึ้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ ก็ลุ้นดูครับ ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็คิดในแง่ดีครับว่าผมเชื่อว่าลูกค้าที่มีหุ้นไทยเนี่ย คุณน่าจะได้เห็นความเป็นจริงแล้วล่ะนะครับ คืออย่างที่บอกครับ ตลาดโลกขึ้นไทยไม่ขึ้น ตลาดโลกลงไทยลงด้วยนะครับ แม้ว่าหลังจากนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยมันจะฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แล้วโลแถวๆนี้ก็เป็นโลหนึ่งในตลาด แต่พอคุณดูในระยะยาวคุณจะเห็นครับว่าหุ้นไทยมัน performance แย่กว่าตลาดโลกนะครับ ดังนั้นคุณไปย้อนดูได้เลยครับว่าตั้งแต่ สองพันสิบเก้า หรือว่าก่อนเกิดโควิด มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย หุ้นไทยมีตัวไหนบ้างนะครับที่ performance ดีกว่าเซ็ต คุณเทียบจาก สองพันสิบเก้า เลยนะ แล้วคุณยาวเลยนะ เทียบเปอร์เซ็นต์เลยนะ SET Index ลบกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณเทียบหุ้นเลยนะว่าตัวไหนที่มันดีกว่าตลาดบ้าง ตลาดหุ้นไทยบ้างนะครับ ดังนั้นเทียบเลยนะครับนะ คุณก็จะเห็นภาพว่า อ่าแน่ๆแน่นอนล่ะ กลุ่มนึงแน่ๆนะ กลุ่มโรงพยาบาล นะครับ ที่ผมนึกได้นะ ตอนนี้คือนึกในหัวได้นะ กัลฟ์ แล้วก็เดลต้า ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีตัวไหนอีกอะเนี่ยนึกได้เท่านี้โรงพยาบาลพระรามเก้าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ บี ดี เอ็ม เอส กัลฟ์ อินทัช แอดวานซ์ อ่า เดลต้า อะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยผมก็ เนี่ยคุณลองนึกย้อนดูว่าจาก สองพันสิบเก้า มาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นภาพระยะสั้นก็เรื่องหนึ่ง ในภาพใหญ่ก็อยากให้นักลงทุนได้ตระหนักนะครับ คนที่อยู่ในตลาดต่างประเทศอยู่แล้ว คุณก็อยู่ต่อไปครับ คุณอย่าเข้ามาหุ้นไทย คุณเชื่อผม ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณก็อยู่ตลาดหุ้นสหรัฐ ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ตลาดหุ้นฮ่องกงนั่นแหละ คุณอยู่ในที่ที่ที่ชอบที่ชอบอยู่แล้วนะครับ นะ ส่วนหุ้นไทยก็ผมก็รอฟื้นตัวเหมือนเดิมนะครับ เอาเท่าที่เอาเท่าที่ทำได้ แล้วก็ลุ้นตลาดโลกฟื้นตัวนะครับ ดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ